ก่อนนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เออ ชิมได้ ชิมได้ เดี๋ยว งั้นผมขอชิมก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้ช้อน
มันยังไม่เดือด
เฮาจะเริ่มชิมปลานึ่งมะนาวของ
เอาให้ชิม
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะคะ
ไม่ ผมจะ
อันหน้าหม้ออะไรใส่ซิมตัวไหนคะอีพ่ออีแม่
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
ครับ
เอาหนูถ่ายมา แม่จะชิม ชิมแบบน้ำไม่ฮ้อนนะ
อ่ะครับ ลองชิมนะครับ อ่ะ
ตอดเขาก็เลือกหัวก็สิซักเสร็จหม้อ
ผมว่าคนทำแล้วชิมเนี่ย เขาก็จะบอกว่าอร่อยได้นะ แล้วผมไม่ต้องถ่าย ไม่โดนหน้า ไม่ต้องกลัว
โอ้ หัวสีด่วน
อ่ะ ใครให้แม่ไหย่น้อยนะครับ เป็นมีโลโก้ฮอตเซียด้วย ได้ชิมก่อนครับ
โอ้ ฮ้อนอยู่เด้อหาว่า
ปลากระพงขาว
ปลากระพงขาว
นึ่งมะนาว
ข้าวนึ่งมะนาว
นึ่งบ่ได้เลย
มึงนาเด่นเห็นแต่
พูดเป็นภาษาสวีเดนหน่อยครับ
นาเด่น
สวีเดน
ที่หน้าไปยิงปลานั่นน่ะเนาะ
พออยู่อะ
พออยู่
ไม่
พอได้ ได้มันกัน
ไม่คาว
บ่คาว
นะ
หอมบักนาว รสชาติพอดี
จักจะอีกก็จะพอหมด กูคิดว่า
เผ็ดเปรี้ยว
พอ
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
นวลหน่อยๆ ใช้ได้เลย แต่ถ้าจะให้ดีอีหลีก็คือ ให้มันฮ้อนๆ กว่านี้ แต่ว่าเฮาใจฮ้อนนะคะ อยากซิมนะคะ ขอบคุณครัวลุงเด่นกับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
ครัวลุงเด่นกับบ้านทุ่ง
ครัวลุงเด่นกับบ้านทุ่ง จะคำไหน
ครัวบ้านทุ่ง ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
ครับ เที่ยวสะใจกับมิสเตอร์เซียครับ ครัวสะใจก็คงขอ
ทุกคนจะเป็นลุงเป็นป้ากันหมดเลย
ก็มีโอกาสเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ทางช่องของผมมิสเตอร์เซีย ครัวสะใจ แล้วก็ของทุกคนตรงนี้ผมจะลงไว้ให้นะครับว่ามีช่องไหนบ้างที่ร่วมอยู่ใน
ครัวลูกทุ่งกับลุงเด่น
ขอบคุณมากครับ
กำลังทำ
เต็มปีเลย
ทำไอ้นี่อะไรนะ
ไม่พอดี
ปลา ปลา
พอดีเลย
เขาเรียกต้ม
จะได้ใจใจจ้า รักนะ
เติมได้ตลอด จุ๊บ รอครัวบ้าน